ความอร่อยที่ส่งตรงมามหาชัย ทุกคนใครที่เป็นสายกินฟังทางนี้เลยครับ เพราะว่างานติดปากร้านดังเริ่มแล้วที่เซ็นทรัลมหาชัย ที่เขาจะจัดตั้งแต่ 19 ถึง 28 ธันวาคม 68 นี้ บอกเลยครับว่าแค่ก้าวเข้ามากินก็ชวนให้ท้องร้องทันที เพราะเขาเป็นงานเดียวที่จะรวมร้านดังร้านฮิตจากทั่วสารทิศเดินยังไม่ครบชั้นใจก็เริ่มสั่นแล้วครับมาเริ่มที่สายเหนือก่อนเลยกับน้ำพริกหนุ่มแคบหมูข้าวซอย หรือสายญี่ปุ่นซูชิก็มี ของกินเล่นเต้าหู้ทอดก็มา และปิดท้ายขนมเบื้อง unseen ผ่านเฉยไม่ได้จริง ๆ และมาที่ไฮไลท์แรกกันเลยครับกับราชาเกี๊ยวต้มหมูเด้งกัดคำแรกคือเด้งจริงครับไม่จกตา และถัดมาคือกุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐีที่วุ้นเส้นฉ่ำกุ้งตัวโตกินคือชนะ ส่วนใครอยากนั่งมุมชิลต้องตรงนี้เลยครับกับลุงใจไข่ปิ้งที่เราเลือกความสุขได้นั่งกินเพลินๆหรือใครเป็นสายหวานก็ต้องลองตะโก้คุณยายทองคำที่นุ่มหอม หรือจะเป็นอาโคโค่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนที่บอกเลยว่าร้อนๆจากเตา ที่สำคัญยังมีจ้อปูชลบุรีกับตี๋ขนมชั้นใบเตยแปดริ้วบอกเลยว่าเรียงคิวรอได้เลยครับปักพิกัดกันมาได้เลยนะครับ 19-28 ธันวาคมนี้ที่เซ็นทรัลมหาชัยชั้น 1เตือนแล้วนะชาวมหาชัยตั้งใจแค่มาชิม แต่จะติดปากจนไม่อยากกลับไปเลยครับ กับงานติดปากร้านดังที่เขามาเยือนถึงมหาชัยแล้ว